เปิดสเปค deepal S05 SUV ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก deepal ที่จะมาแข่งกับ neta x หรือ byd Atto 3 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตสเปคเพิ่มเติมของเจ้าตัว deepal S05 ที่เป็น SUV ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจากทาง deepal นะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะเห็นว่ามีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะครับ เปิดตัวไม่น้อยเลยทีเดียวในงานเฉิงตู motor show 2024 ในประเทศจีน และ deepal S05 รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ และมีการปรับเปลี่ยน character รวมถึงดีไซน์ ต่างจากรุ่นพี่อย่างตัว S07 ซึ่งไฟโลโก้ Mitsubishi ก็จะไม่มีแล้ว โดยทางเรานะครับก็ได้เกริ่นเรื่องของ Spy Shot เป็นน้ำจิ้มใน EP ก่อนหน้านี้ และตอนนี้นะครับสเปคเพิ่มเติมของ deepal S05 ก็ได้มีการเปิดเผยในเรื่องของสเปคภายในห้องโดยสารและสมรรถนะของรถยนต์เพิ่มเติมแล้ว จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับดีไซน์ภายนอกก็มีความแตกต่างจากรุ่นพี่อย่าง S07 หรือ LO7 พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของชุดไฟและไฟ DRL ด้านหน้า รวมถึงไฟท้าย เส้นสายตัวถังที่ดูมีความโค้งมน ซึ่งยังคงมี shape ของซุ้มล้อหน้าและซุ้มล้อหลัง และมีการออกแบบลิ้นกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง ซุ้มล้อหน้า ซุ้มล้อหลัง และ diffuser ท้ายเป็นสีดำ ซึ่งยังมีช่องรับลมขนาดใหญ่เหนือลิ้นกันชนหน้า และประดับโลโก้ของ deepal ใต้ฝากระโปรงหน้า ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ LED เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และในส่วนของหลังคานะครับก็จะเป็นแบบ Panoramic Glass Roof จับคู่กับล้ออลลอยขนาด 18 และ 20 นิ้ว โดยมิติตัวถังจะมีขนาดความยาว 4,620 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,600 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,880 มิลลิเมตร ก็จะสั้นกว่า deepal S07 อยู่ที่ 10 เซนนะครับ และระยะฐานล้อสั้นกว่าประมาณ 2 เซนติเมตร สำหรับดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมาแบบเรียบง่าย เน้นอรรถประโยชน์ในการใช้งาน ซึ่งในส่วนของคนขับนะครับก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน 3 ก้านท้ายตัด และจอ HUD ขนาด 14 นิ้ว ติดตั้งจอกลางแบบลอยตัวขนาด 15.6 นิ้ว ช่องปรับอากาศด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบซ่อน คอนโซลกลางนะครับก็จะมีจุดชาร์จ wireless ช่องวางแก้วน้ำและช่องเก็บของ รวมถึงติดตั้งช่องแอร์ด้านหลัง ลำโพง 14 ตำแหน่งรอบห้องโดยสาร และหลังคาพาโนรามิก ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ รุ่นไฟฟ้าล้วนจะมาพร้อมกับมอเตอร์ให้พละกำลัง 175 กิโลวัตต์ หรือ 238 แรงม้า แบตเตอรี่ขนาดความจุ 56.12 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 510 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่น EREV นะครับ จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ให้พละกำลังราวๆ 100 แรงม้า และมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวม 218 แรงม้า ซึ่งจะมีตัวเลือกแบตเตอรี่ให้เลือก 2 ขนาดนะครับ โดยมีขนาด 17.08 กิโลวัตต์อาวนะครับ ที่จะสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ 100 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ขนาด 27.28 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ 155 กิโลเมตร ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้ทางฉางอานก็ยังไม่มีการเปิดเผยราคาของ deepal S05 รุ่นนี้ แต่หากมีการลุ้นเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับ น่าจะราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาท เนื่องจากคู่แข่งและตำแหน่งที่วางนะครับ มีมากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น MG ZS EV byd Atto 3 neta X Geely Galaxy E5 ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยเช่นกันนะครับ รวมถึง GAC Aion Y และส่วนตัวนะครับก็ยอมรับว่า deepal S05 รุ่นนี้นะครับ ดูดีมี character ของตัวเองมากขึ้น หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.